สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ในที่สุดพอร์ต DCA หุ้นของผมก็บวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็บวกมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้ว บวกสูงสุดประมาณ 2.85% นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของการอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA เรามาอัปเดตในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นกันก่อน ในส่วนของภาพรวมของดัชนีเซ็ตนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าหลังจากที่ดัชนีเซ็ตทะลุ 1,700 จุดขึ้นไปได้แล้วนะครับ สุดท้ายก็ยืนไม่อยู่ ก็หลุดตรงดัชนี 1,700 จุดลงมานะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็หลุดลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 1,673 จุดนะครับ โดยประมาณ ก่อนที่จะขึ้นมาปิดตรง 1,691.12 จุด โดยที่ปัจจัยนะครับ ก็ยังคงเป็นปัจจัยภายนอกประเทศนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าตอนนี้ตลาดหุ้นน่าจะทั่วโลกนะ ก็ปรับตัวลงเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างดาวโจนส์เนี่ยก็ปรับตัวลงเหมือนกันนะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลงต่อด้วยนะครับ จากความตึงเครียดระหว่างทางรัสเซียกับยูเครน ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นว่าสินทรัพย์อย่างทองคำนะครับ หรือว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น ในขณะที่สินทรัพย์ความเสี่ยงสูงอย่างหุ้น แล้วก็รวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็มีการปรับตัวลง แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลงต่อด้วย ในขณะที่ค่าเงินบาทก็เริ่มอ่อนค่าแล้วนะครับ ซึ่งเหตุผลอาจจะเกิดจากความกังวลของนักลงทุนต่างชาตินะครับ ที่มองว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ลด QE นะครับ ก็เลยทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยถอนทุนออกจากตลาดไทยนะครับ แล้วก็เอาเงินออกไปอะไรแบบนี้ ก็เลยมีผลทำให้ค่าเงินบาทนั้นอ่อนค่า แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับ แนวโน้มของค่าเงินบาท ก็ยังมีแนวโน้มว่าจะแข็งค่าอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของภาพรวมการซื้อขายของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ วันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 เราก็จะเห็นว่าต่างชาตินะครับ ก็ยังคงซื้อสุทธิอยู่ที่ 1,340.17 ล้านบาท ก็คือยังซื้ออยู่นะครับ ทำให้ณเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ต่างชาติก็ยังคงซื้อสุทธิอยู่นะครับ ซึ่งก็ซื้อสุทธิอยู่ที่ 57,564.55 ล้านบาท แล้วก็ทำให้ทั้งปี 65 นี้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ต่างชาติก็ซื้อสุทธิอยู่ที่ 123.90 ล้านบาท เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วตลาดหุ้นไทยของเราก็ยังคงพอมีฟันโฟที่มาจากต่างประเทศอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าปัจจัยภายนอกประเทศอาจจะไม่ได้เกื้อหนุนกับตลาดหุ้นไทยของเราเลยณตอนนี้ ซึ่งก็ต้องไปติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าย่อแรงๆอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้ามาช้อนซื้อนะครับ ส่วนตัวผมนะ ซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ผมได้ทำการซื้อหุ้นเข้ามาในพอร์ต DCA หุ้นของผม ก็ถือว่าเป็นช่วงที่โชคดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ตลาดเปิดเนี่ยราคาของหุ้นก็มีการปรับตัวลงมานะครับ ก่อนที่ช่วงบ่ายๆราคาหุ้นจะมีการปรับตัว rebound กลับขึ้นมา ซึ่งผมก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้หุ้นในราคาที่น่าพอใจอยู่พอสมควรนะครับ เมื่อวานนี้ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ลองคำนวณปันผลที่น่าจะได้รับในรอบนี้ของพอร์ต DCA หุ้นของผมนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ 2.28% นะของเงินลงทุนของผมก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าจำนวนเงินมันก็เริ่มที่จะเพิ่มขึ้นมาแล้วอะไรแบบนี้ ก็มีอยู่ 3 หุ้นนะที่เขามีการประกาศจ่ายปันผลออกมาแล้ว แล้วก็มีบางตัวที่ขึ้น XD ไปแล้วอย่างหุ้น BTS นะครับ ก็ขึ้น XD ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ราคาก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาขึ้น XD เนี่ยปกติคือราคามันน่าจะปรับตัวลงนะครับ แต่ว่ามันลงมานิดเดียวนะ ก่อนที่ราคาจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี แต่ว่าปรับตัวขึ้นไปได้ทะลุ 10 บาทขึ้นไป แล้วก็ตอนนี้ก็หลุดลงมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นอะไรมากนะครับ เพราะมันก็ยังอยู่ในกรอบที่ผมมองว่ายังมีความน่าสนใจอยู่อะไรแบบนี้ ส่วนหุ้นอื่นๆนะครับ อย่างหุ้น CPO เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประกาศจ่ายปันผลออกมา แต่ราคาก็ปรับตัวไปแล้วนะครับ แล้วก็หุ้น PT ก็ถือว่าเป็นหุ้นขวัญใจของผมอีกตัวหนึ่งที่จ่ายปันผลค่อนข้างเยอะพอสมควร รอบนี้ให้หุ้นละ 41 สตางค์นะครับ ก็ประมาณ 6% กว่าๆของราคาหุ้นที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งหุ้น PT เนี่ยเขาให้ปันผลเยอะอยู่แล้วประมาณ 9% 10% เลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ใกล้ที่จะขึ้น XD แล้วนะครับ ก็คือเดือนหน้านี้เอง ส่วนหุ้น PTT ก็ประกาศจ่ายปันผลออกมาแล้วนะครับ ก็ให้หุ้นละ 80 สตางค์ต่อหุ้น ก็ประมาณ 2% นะ เมื่อเทียบกับราคาหุ้นณปัจจุบัน แต่ว่าก็จะขึ้น XD ก็คือเดือนหน้าเหมือนกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วในรอบนี้ก็น่าจะได้ปันผลประมาณ 2.28% นะ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่า CPO เนี่ยจะให้ปันผลหรือเปล่านะครับ สำหรับในรอบนี้ผมก็เติมเงินเข้ามาจำนวน 2,200 บาท จำนวน 200 บาทเนี่ยเติมมาจากในส่วนของปันผลในรอบที่แล้ว ที่เติมเข้ามาไม่ครบนะครับ ก็เลยเอามาเติมในรอบนี้ ซึ่งหุ้นที่ผมซื้อในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีหุ้น BTS ซื้อเข้ามาจำนวน 55 หน่วย ราคาต่อหุ้นอยู่ที่ 9 บาท 70 สตางค์ต่อหุ้น ต่อมาก็จะเป็นหุ้น CPO นะครับ ซื้อเข้ามาอยู่ที่ 6 หน่วย ราคาต่อหุ้นอยู่ที่ 65 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น ตัวต่อมาที่ซื้อเข้ามาก็จะเป็นหุ้น PT ตัวนี้ผมตั้งซื้อตั้งแต่ตลาดเปิด ATO เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมซื้อในจำนวนเต็มล็อตก็คือ 100 หน่วยนะครับ ราคาต่อหุ้นอยู่ที่ 6 บาท 30 สตางค์ต่อหุ้น ด้วยความที่จำเป็นจะต้องซื้อเต็มล็อตเพราะว่าหุ้นตัวนี้ไปดูในตารางออดล็อตแล้วมันจำนวนที่เข้ามาขายค่อนข้างน้อย แล้วก็ราคาที่เขาเสนอขายออกมามันก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยเลือกที่จะมาซื้อในกระดานหลักดีกว่า ตัวสุดท้ายที่ซื้อเข้ามาก็คือหุ้น PTT นะครับ รอบนี้ซื้อเข้ามาอยู่ที่ 15 หน่วย ราคาต่อหุ้นอยู่ที่ 39 บาทต่อหุ้นนะครับ ต่อมาเรามาดูภาพรวมของพอร์ตตอนนี้ ผมก็จะมีหุ้น BTS ทั้งหมดอยู่ที่ 1,376 หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ 10 บาท 7 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาตลาดนะครับอยู่ที่ 9 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้หุ้น BTS ของผมก็ยังติดลบอยู่ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ 3.14% ถัดลงมาก็จะเป็นหุ้น CPO นะครับ มีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ 204 หน่วย โดยที่ราคาต้นทุนก็คือ 64 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาตลาดก็อยู่ที่ 67 บาทต่อหุ้น ซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้หุ้น CPO ของผมก็กลับมาเป็นบวกแล้วนะครับ ซึ่งก็บวกอยู่ที่ 4.28% ต่อมาในส่วนของหุ้น PT นะครับ ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ 1,548 หน่วย ซึ่งราคาต้นทุนก็คือ 6 บาท 6 สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่ 6 บาท 35 สตางค์ต่อหุ้น ก็ยังบวกเหมือนเดิมนะครับสำหรับหุ้น PT ซึ่งก็บวกอยู่ที่ 4.83% แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือหุ้น PTT นะครับ ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ 359 หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ 38 บาท 26 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งรอบนี้นะครับหุ้น PT ของผมก็บวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ บวกอยู่ที่ 1.92% แต่โดยภาพรวมแล้ว พอร์ตลงทุนหุ้นของผมในรอบนี้ก็บวกอยู่ที่ 5.68% โดยที่ต้นทุนที่ผมมีการเติมเข้ามาทุกเดือน เดือนละ 2,000 บาท เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ 24 นะครับ ก็หมายความว่าตอนนี้ 24 เดือนแล้ว ก็มีจำนวนต้นทุนทั้งสิ้นอยู่ที่ 48,000 บาท ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้รวมในส่วนของที่ผมขายหุ้นออกไปแล้วก็ได้เป็นส่วนต่างมา หรือว่าที่ขายวอลเลนออกไปนะครับ แล้วก็ได้ส่วนต่างตรงนั้นมา รวมไปถึงการได้รับปันผลแล้วก็เติมเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่ได้รวมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาส่วนต่างตรงนี้มาคิดกับต้นทุนที่ผมมีการเติมเข้ามาทุกๆเดือนเนี่ย ก็จะหมายความว่าพอร์ตของผมณตอนนี้นะครับ ก็เติบโตขึ้นมาประมาณ 5.69% นะครับ ก็ถือว่าเติบโตขึ้นมาดีอยู่นะ อันนี้ยังไม่รวมในส่วนของปันผลที่จะได้รับในครั้งนี้นะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ เดี๋ยวถ้ายังไง ถ้าได้ปันผลทั้งหมดมาครบแล้ว จะเอาลองมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดูนะครับ ว่าจะเติบโตไปมากน้อยเพียงใดนะสำหรับพอร์ต DCA หุ้นในครั้งนี้นะครับ ก็ผ่านมาแล้ว 24 เดือนนะ ประมาณ 2 ปีแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ